ยอดนะหัวข้อเดียวกันนะครับ ทั้ง แรงบันดาลใจเหตุผลนะครับ วิธีการนะแล้วก็เป้าหมายในการสร้างธุรกิจนี้นะทั้งสองท่านเป็นอดีตผู้อำนวยการโรงเรียนทั้งสองท่าน อายุ 16เนาะทั้งสองท่านเลยนะทำได้อย่างไรทำแบบไหนอายุขนาดนี้เนาะนะปรบมือต้อนรับโกสามเฟิร์สท่านแรกของเรานะครับเดี๋ยวเชิญครับ
ขอมือคนจะรวยหน่อย ง่วงไหมง่วงไหมง่วงไหม เอาขออีกที โอ้ขอบคุณมากครับก่อนอื่นก็ขออนุญาตแนะนำตัวเองนิดหน่อยเพื่อจะได้นำเรียน ประสบการณ์ เล็กๆน้อยๆนะครับให้ท่านได้ตัดสินใจวันนี้ครับผมเป็นข้าราชการครูครับ ตำแหน่งสุดท้ายคือผู้อำนวยการโรงเรียนก็รับราชการอยู่35 ปีกว่าๆทุกวันนี้อายุ26นะครับ26อันนี้16 <laughs> ก็ คนกาฬสินธุ์โดยกำเนิดครับนามว่านาคลินกาฬสินธุ์สวัสดีครับ วันนี้ดีใจที่ท่านผู้ยิ่งใหญ่ท่านโค้ชของเราได้โอกาสได้แบ่งปัน ในวันที่ผมเข้าสู่ธุรกิจ ผมต้องขอบคุณคนที่ให้โอกาสผมวันนั้น ที่ผมไม่เชื่อ ไม่ใช่แล้วก็ไม่ชอบ ถ้าพูดจริงๆแล้วมันไม่ใช่แรงบันดาลใจที่จะทำเลยครับ ต้องขอบคุณท่านที่บอกว่าท่านเป็นเจ้าของกิจการครับวันนี้ท่าน อยู่ช่วยทีมครับปรบมือท่านจ่าสิบเอกประยุทธ์พยุงวงศ์ครับ แล้วก็ขอบคุณบุคคลที่เปิดมุมมอง เปิดวิสัยทัศน์ ทำให้เรารู้สึกว่าเราก็มีโอกาสที่จะรอดเช่นกัน วันนี้ท่านจะมาแบ่งปันประสบการณ์ให้กับพวกเราและก็จะพาพวกเราสำเร็จทุกๆคนครับท่านอยู่ในห้องแห่งนี้ครับโค้ชผู้ยิ่งใหญ่ครับผมด้วยกับท่านอาจารย์จรัสดวงพุทธครับ ครับทุกท่านครับ แรงบันดาลใจที่ผมจะทำธุรกิจ ผมไม่อยากเป็นคนที่เกษียณที่ต้องไปยื่นมือขอเงินกับคนอื่น จริงไม่จริงครับ เกษียณมาปุ๊บลูกคนโน้นลูกคนนี้หลานคนโน้นหลานคนนี้นั่นคือสิ่งมันไม่ใช่ตัวเราเพราะเราเป็นคนให้มาก่อน ให้ทุกๆคนที่มาหาเราเราแบ่งปันให้เขา พอเราเห็นโอกาสนี้แล้วไม่ใช่ว่าตัดสินใจปุ๊บปั๊บเลยนะครับ เราก็หาวิธีการอยู่ ผมเรียนรู้ทำความเข้าใจ ปรึกษา ทำทุกๆอย่างที่คิดว่าเราจะสามารถเดินได้ เพราะผมมีหนี้ถึง10 ล้าน หนี้10 ล้าน ถ้าไม่ทำงานใดงานหนึ่งหรือไม่เลือกทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งที่จะพลิกชีวิตได้ หรือจะเอาแค่เงินบำนาญเพื่อจะมาปลดหนี้เป็นไปไม่ได้ ผมจึงตัดสินใจมาเรียนรู้ กับบุคคลที่สำเร็จ ผมขอใช้คำว่าตัดสินใจ วันนี้ท่านมาอยู่ในห้องท่านมาถูกห้องแล้วครับ แค่ท่านตัดสินใจเอาตัวเองออกจากบ้าน ท่านจะมีแรงบันดาลใจ อาจจะเป็นตัวผมหรือเป็นผอ.บุญกว้างก็ได้ ซึ่งเราเป็นผอ.แน่นอนครับเกษียณมาเงินเดือนลดไหมครับลดลงใครเป็นข้าราชการครับ จริงไม่จริงครับ ถ้าเรารอให้วันนั้นมาถึง ไม่รู้ว่าจะถึงแบบไหน ชีวิตผมอาจจะอยู่ที่แจวัดเหมือนผมเคยแบ่งปันหลายครั้งว่าชาตะมรณะสิริอายุ เพราะหนี้มันเยอะครับทุกท่าน แน่นอนครับหลายท่านอยู่ตรงนี้มีหลายใบครับอีโน่นอีนี่ใช่ไหมครับ ผมก็มีเหมือนกัน แต่จากที่เรามองว่าเรามีหนี้นี่ไงครับแรงบันดาลใจ ที่หลักๆคือในวันที่ผมเข้าสู่ธุรกิจคู่ธุรกิจผมเดินทางคนเดียว เพราะผมไม่เปิดใจไงครับ เจ้าอยากไปก็ไปโลด เจ้าอยากเฮ็ดก็เฮ็ด แต่วันไหนที่เขาออกจากบ้านครับมองตามก้นเขา เอ้เราก็เป็นพ่อบ้าน ทำไมต้องปล่อยให้แม่บ้านออกไปทำงานคนเดียว ท่านที่เป็นแบบนี้มีไหมครับ นั่นแหละคือแรงบันดาลใจหนึ่งทำไมเราเป็นลูกผู้ชาย ทำไมไม่ออกไปสู้ เราจะยอมให้เราอยู่แบบนี้เหรอ นี่คือแรงบันดาลใจคืออยากช่วยเหลือคนที่เรารักปรบมือกับคนที่เรารักให้ครับ นอกจากนั้นในวันที่เรามองเห็นโอกาสอยู่ เรามันจนไงครับ ผมต้องขอบคุณท่านโค้ช ที่ใช้คำพูดคำนี้เป็นแรงบันดาลใจให้ผม ที่ผมต้องสู้ ผมจะพาผอ.ปลดหนี้ สุดยอดไหมครับ ไม่ใช่พี่ไม่ใช่เพื่อนไม่ใช่น้องไม่เคยรู้จักกัน แต่พอเห็นโอกาสปุ๊บเห็นหน้าเห็นตาปุ๊บใช้คำว่าผมจะพาผอ.ปลดหนี้ ท่านเคยถูกถามแบบนี้ไหมครับ จงเชื่อและตัดสินใจกับกลุ่มนั้นเลยครับกับคนคนนั้น ดังนั้นครับในวันที่ผมตัดสินใจนั้น ผมไม่ได้สำเร็จอะไรมากมายนะครับพอเริ่มต้นเข้าสู่ธุรกิจเดือนแรกก็ได้ 47,000 รหัสเดียวแล้วก็เดินธุรกิจกับคู่ธุรกิจไปเรื่อยๆมันก็ไม่ไปไม่มาครับก็ขึ้นอยู่ที่หลัก 70,000 80,000 แสนเดือนที่10ก็ได้130,000เริ่มมองเห็นตัวเองครับทุกท่าน มองเห็นว่าถ้าเราทำอย่างใดอย่างหนึ่งขึ้นมารถหรูๆที่จอดอยู่ที่ผู้นำจอดไว้นี่มันจะเป็นของเรานั่นคือแรงบันดาลใจอีกข้อนึง อยากได้ไหมครับ ผมได้ข้อนั้นผมได้สิ่งนั้นเลยครับ ทำให้ผมต้องตัดสินใจครั้งยิ่งใหญ่ ผมไม่ได้ตัดสะพานนะครับ ผมมองว่าอนาคตถ้าผมไม่ทำอีก3 ปีผมจะเกษียณตอนนั้น หนี้ผมเท่าเดิมครับ จะเท่าเดิมแต่มันจะหนักตรงที่ไม่มีเงินให้เขาหักติดลบอย่างน้อยเดือนละ 10,000 บาท ชีวิตอย่างเราผมกับพระองค์กว้างจะเป็นไปเป็นยามเขาจะเอาไหมเขาไม่เอาครับ จะทำอะไรครับไม่มีโอกาสแต่โอกาสนี้มันมีทีมมีบริษัทที่สุดยอดทำให้เราต้องตัดสินใจ ผมตัดสินใจในวันนั้นลาออกแค่ตำแหน่ง Leader Star ครับทุกท่าน สุดยอดไหม รายได้ยังไม่ถึง 135,000 เลยแต่ท่านโค้ชย้ำผมวันนั้นผมจำได้ในวันที่ประชุม ท่านบอกว่าคันเงินเดือนน่ะมันพ่อหัก ออกมาเลยผมจะพาเฮ็ด โอ้ยมันต่ำใจตุ๊บเลยเอาละกูรอดละบาดนี้ ดีไหมครับแบบนี้ ผมตัดสินใจแล้วครับกลับบ้านไปไม่ได้ปรึกษาใครครับถ้าปรึกษาไม่ได้ออกครับ หลายคนปรึกษาคนนั้นคนนี้เอาไว้สักก่อนอย่าเฝ้าออกผมไม่ปรึกษาครับแม้แต่คู่ธุรกิจยื่นใบลาแล้วก็บอกว่าข่อยลาออกแล้วเด้ นะครับผมตัดสินใจลาออกมีผลบังคับเมื่อ1 กรกฎาคม 59วันนั้นมาฟังก์ชันห้องถัดไปครับ รายได้ผมออกที่ 30,000 กว่าบาท แต่ท่านโค้ชจรัสเรียกผมไปพบผอ.ถึงเวลาแล้วที่ผอ.ต้องสำเร็จ ฟังดีๆนะครับถึงเวลาแล้วที่ผอ.ต้องสำเร็จขึ้นมาเป็นผู้นำ ขึ้นมาเป็นผู้นำให้ได้ถ้าผอ.ไม่สำเร็จทีมจะหาย ท่านเคยถูกพูดแบบนี้ไหมครับ นี่คือหัวใจของเครือข่าย ผมเลยตัดสินใจผมร้องไห้ครับวันนั้น เชื่อผมเถอะผมจะพาผอ.ทำตัดสินใจ ผมก็เลยตัดสินใจลุยครับทุกท่านลาออกมีผลปุ๊บก็มานับเลยครับ ตอนที่นับหนึ่งได้คือเคล็ดลับอะไรรู้ไหมครับ โครงสร้างครับ ในวันที่ผมจะทำจะเริ่มนับผมมี4คนครบ ตำนานนี้หลายคนจะรู้จักไม่ใช่ว่าผมมีทีมแค่4คนนะครับ คนที่ไปงานมี4คนประยุทธ์ออนอนงนาคินศิริพันธ์ เราเคลื่อนทีมไม่ได้ครับ เราเข้ามาหาโค้ชปรึกษากัน ขอบคุณทั้งโค้ชที่ลงไปช่วยผมไปนอนที่บ้านผมไปช่วยเหลือไม่รู้ว่าท่านเห็นอะไรในตัวผม ไป home meeting หนาวก็อยู่ด้วยกันกี่หนังก็กี่ด้วยกันครับทำให้เรามีความสุขปิ้งปลากินข้าวโพดกัน นั่นคือในส่วนที่เราได้ใจ ทุกท่านครับ ถ้าอยากสำเร็จให้ได้ใจ ใจต้องมาก่อนครับ ถ้าใจมาปุ๊บตัดสินใจปุ๊บโฟกัสปุ๊บดูโครงสร้างปุ๊บปรึกษาหารือ ใช้กระบวนการเรียนทำตามคนที่สำเร็จ เดือนนับมันนับได้แน่นอน ยกตัวอย่างที่ผมทำเมื่อกี้นี่ ผมใช้เคล็ดลับของท่านโค้ชครับ home meeting home meeting คลัง OPM บอสใช้แบบนี้ครับภายใน2 เดือนผมทำ silver ได้3รหัส สุดยอดไหมครับ3 เดือน2 เดือนครับทำได้3รหัสเดือนเมื่อกี้นี่2รหัส แต่เดือนนี้6รหัสแน่นอน เพราะเราจะทำ3 เดือนนี้พาผู้นำที่ตามมาสำเร็จ ทุกท่านครับมันไม่ยาก ความสำเร็จไม่ได้หล่นมาจากฟากฟ้าแต่ความสำเร็จเกิดจากการลงมือทำเท่านั้น ความสำเร็จอยู่ที่การลงมือทำ เฮ็ดหน่อยได้หน่อยเฮ็ดหลายได้หลายโค้ชเท่าเดินทางสั่งทีมหนองบัวลำพูเดือนละ 2-3 ล้านสุดยอดบ่ เรื่องเที่ยวเรื่องไปได้อะไรมันได้ทุกอย่างแน่นอนครับตามแผนการตลาดทุกอย่างมันอยู่ที่ใจครับตัดสินใจสำเร็จเท่านั้นเอง ใช้กลยุทธ์ของท่านโค้ชเรา เชื่อและศรัทธาลงมือทำยังไงก็สำเร็จพบกันที่ Silver แน่นอนครับขอบคุณครับ